มีตำนานเล่าขานถึงผ้าซิ่นสีแดงสดสวยผืนหนึ่ง ที่ใครได้เห็นก็เป็นอันหลงไหล อยากจะได้มาครอบครอง ราวกับถูกต้องมนต์ แต่ใครก็ตามที่ได้ครอบครอง ต่างต้องตกตายเป็นผีตายโหง ยังหาสาเหตุไม่ได้ จึงมีเสียงลือเล่าขานว่าผ้าซิ่นสีแดงสดผืนนั้น มีผีร้ายสิงสู่ คอยคร่าวชีวิตผู้คน ไม่เว้นผู้หญิงหรือผู้ชาย สีแดงสดสวยนั้นได้มาจากการย้อมเลือดของหญิงพรหมจรรย์และยางไม้หายากในป่าลึก ไม่นานหลังจากเสียงลือเล่าและการตายของเจ้าของคนล่าสุด ผ้าซิ่นก็ถูกส่งต่อไปสู่รุ่นหลานเหลน และถูกเก็บไว้ในหีบเก่าแก่ โดยไม่มีใครกล้าเปิดดูอีกเลย
กูจะฆ่ามึง
สวยมากเลยค่ะน้องย่า คอลเลกชันฤดูร้อนปีนี้ ขอบคุณค่ะพี่เอก เอกกี้จ้ะแหมดูตีเลย อ๋อพี่เอกกี้ ย่าลืม ย่าดอกไม้ครับ ยินดีสำหรับความสำเร็จด้วยนะครับ ขอบคุณค่ะ เอ๋ยอิจฉาน้องย่าจังเลย น้องพุธนี่ก็แสนดีแสนดี น่ารักเอาใจ แต่พี่มีแฟนน่ารักแบบนี้ จะกราบไหว้เช้าเย็น พี่เอก เอ้ย พี่เอกกี้ก็พูดเกินไปครับ ผมต่างหากที่โชคดีที่ได้ย่าเป็นแฟน โอ้ยน้ำตาลขึ้นแล้วค่ะ พี่ไปดีกว่า ไม่อยากจะอิจฉาไปมากกว่านี้ พอเห็นเอกกี้เดินหนีไป ทั้งยาย่าและพุทธแฟนหนุ่มก็หัวเราะ เหนื่อยไหมครับย่า เห็นงานออกมาดีก็หายเหนื่อยแล้วค่ะ งั้นพอหมดคอลเลกชันนี้ ย่าก็ว่างแล้วสิ ทำไมเหรอคะ ก็ผมว่าจะชวนย่าไปเที่ยวต่างจังหวัดซะหน่อย คุณย่าที่อยุธยารบเร้าให้ผมพาย่าไปเจอให้ได้ บอกว่าอยากเจอย่ามาก คุณย่าพุทธน่ะเหรอคะ จริงสิ ย่ายังไม่ได้มีโอกาสไปไหว้ท่านเลย สงสัยคุณย่าจะได้ยินผมชมย่าบ่อยๆ และอยากเจอว่าที่หลานสะใภ้ ว่าที่หลานสะใภ้อะไรคะ ย่าก็รู้ว่าผมรอย่าตอบตกลงมาตั้งหลายปีแล้ว แต่ย่าก็ไม่ยอมตกลงสักที ก็ย่ายังไม่อยากเป็นแม่บ้านนี่คะ เอาไว้ให้ย่าทำงานอีกสักสองสามปีก่อนนะ ก็ได้จ้า งั้นย่าว่างวันไหนก็บอกผมก็แล้วกันนะ เราจะได้ไปเยี่ยมคุณย่ากัน ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวย่าขอตัวไปคุยงานก่อนนะคะ เดี๋ยวเสร็จนี้เราค่อยไปทานข้าวกัน จ้ะ พุทธมองตามหลังแฟนสาวไป ก่อนที่สายตาจะเห็นญาญ่าใส่ชุดไทยเดินลับหายไป จนเขาเบิกตากว้างอย่างตกใจ สงสัยจะตาฝาดแฮะ พี่ย่าคะคุณซินีมาแล้วค่ะ ขอบใจจ้ะ สวัสดีค่ะคุณซินี คุณย่า ดีใจจังเลยที่ได้ร่วมงานกับดีไซเนอร์ดังอย่างคุณย่า ย่าต่างหากล่ะคะที่ได้รับเกียรติจากเจ้าแม่แฟชั่นโชว์ของวงการเมืองไทยอย่างคุณซินี โอ๊ยปากหวานจังเลยน้องย่า แล้วคอนเซปต์งานของคุณซินีอยากให้ย่าออกแบบเป็นรูปแบบไหนล่ะคะ คราวนี้ทางผู้ใหญ่เขาขอมาแบบไทยๆจ้ะแต่เป็นไทยยุคโมเดิร์นคืออยากจะให้ใช้ผ้าไหมทอทำมือของแต่ละภาคมาทำชุดให้ใส่แล้วเก๋จนหลุยส์วิกตองยังต้องมาดูงานเลย แบบนั้นเลยคุณย่า ผ้าไทยเหรอคะ ใช่จ้ะ คุณย่าพอไหวไหม ได้ค่ะ พอดีเลย ย่าว่าจะไปพักร้อนที่ต่างจังหวัด อาจจะไปดูผ้าไหมลายสวยๆด้วย อุ๊ย ดีเลยจ้ะ พี่จะรอดูผลงานนะคะ ได้ค่ะ คุณซินี ย่าได้วันลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปกันวันมะรืนนี้เลย ฮะ เร็วขนาดนั้นเลยเหรอย่า งั้นเดี๋ยวผมต้องโทรไปบอกเลขาก่อนนะ เราจะไปกันสักกี่วันดีครับ เราแต่พูดเลยค่ะ แต่ว่าจริงๆ ย่าอยากจะไปดูผ้าไหมลายสวยๆด้วย พุทธพาย่าไปดูหน่อยได้ไหมคะ งานอีกแล้วเหรอจ๊ะ ก็แหมไปพักร้อนก็ไปดูงานเป็นของแถมด้วย ก็ไม่เสียหายนี่คะ มางานไม่เปลี่ยนเลยนะเรา แต่ย่าโชคดีมากรู้ไหม หืม ยังไงล่ะคะ ก็คุณย่าผมท่านเป็นนักสะสมผ้าไหมโบราณ ท่านถึงกับมีห้องไว้สะสมของพวกนี้โดยเฉพาะ คุณไปถึงก็ไปอ้อนขอคุณย่าสิ ผมว่าท่านคงดีใจมากแน่ๆที่จะได้โชว์ของรักของท่าน จริงเหรอคะ ย่าโชคดีจริงๆด้วย ย่าโชคดีเรื่องอื่นด้วยนะ เผื่อมองไม่เห็น อะไรคะ ไม่เห็นรู้เรื่องเลย แน่ ก็ผมนี่ไง <laughs> ล้อเล่นค่ะ ย่าโชคดีมาก โชคดีที่สุด เกิดกี่ภพกี่ชาติก็ไม่รู้จะโชคดีเท่าชาตินี้หรือเปล่า น่ะ เดี๋ยวนี้มีพูดเรื่องชาติภพด้วย นั่นสิคะ จู่ๆมันก็หลุดออกจากปากเฉยเลย ยาย่าทำหน้ามึนงง เพราะปกติเธอเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องชาติภพ กลับชาติมาเกิดอะไรแบบนี้อยู่แล้ว ช่างมันเถอะครับ ย่า เรามาเต้นรำกันสักเพลงนะ ทั้งสองคนออกไปเต้นรำ พุทธทำท่าจะโน้มหน้าเข้ามาจูบยาย่า ก่อนที่หญิงสาวจะเห็นหน้าของผู้หญิงคนหนึ่งซ้อนทับหน้าของพุทธ ก่อนที่ใบหน้านั้นจะแสยะยิ้ม เปลี่ยนเป็นใบหน้าของผีตาโปนที่มีหนอนชัยเต็มไปหมด ย่าคุณเป็นอะไร หน้าหน้าคุณ หน้าผมทำไม ย่ามองหน้าแฟนหนุ่มอีกครั้ง ก็กลับมาเป็นหน้าเขาเหมือนเดิมแล้ว เลยได้แต่มึนงง เปล่าค่ะ ไม่มีอะไร ผมว่าย่ามานั่งพักก่อนนะ ขอบคุณค่ะพุทธ ว่าแต่คุณเห็นอะไร ทำหน้าเหมือนเห็นหน้าผมเป็นหน้าผีอย่างนั้นแหละ เออ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ย่าตัดสินใจโกหก เพราะเธอคิดว่าตัวเองคงตาฝาดไปเองเท่านั้น ไม่อยากให้พุทธมากังวลกับเรื่องไม่เป็นเรื่องของเธอ เพราะคิดว่านอนน้อยเลยทำให้เกิดภาพหลอน ยาย่าเลยตั้งใจว่าวันนี้จะเข้านอนเร็ว แต่คืนนี้เธอกลับฝันแปลกๆ ฝันเห็นบ้านเรือนไทย ฝันเห็นตัวเธอเองใส่ชุดไทยโบราณ กำลังยืนมองตัวเองอยู่ในกระจก ฝันเห็นพุทธแฟนหนุ่มของเธอที่ใส่ชุดโบราณ ฝันเห็นตัวเธอเองกำลังตบตีผู้หญิงคนหนึ่ง อีเดือนเพ็ญมึงกล้าดียังไงมายกตนเสมอกูที่เป็นเมียเอกของท่านขุน มึงไม่ได้ตายดีแน่ ตบมันเลยเจ้าค่ะแม่หญิงจันวาด เสียงคนรับใช้ที่ตะโกนเชียร์ยังดังชัดในโสตประสาท ก่อนที่ภาพจะตัดมาเป็นภาพศพผู้หญิงลอยน้ำ สวมผ้าซิ่นสีแดง ก่อนที่จะมีใบหน้าน่าสะอิดสะเอียนของผู้หญิงคนหนึ่งโผล่ขึ้นมา ในที่สุดกูก็ตามหามึงเจอ อีจันวาด กด subscribe ตรงนี้และกดกระดิ่งให้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดตอนต่อๆไปจ้า